จังหวัดมุกดาหารจัดงานวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
วันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
วันที่ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อย
นายเฉลิมพลมั่งคั่งผู้ว่าการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
หกสิบสี่ คณะรัฐ
และวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ณ บริเวณหน้าศูนย์บริการแขวงทางหลวงมุกดาหาร อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร โดยมีรองผู้ว่าการจังหวัดมุกดาหาร นายบุญเรืองเมฆฉิม และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมในพิธีดังกล่าว ในพิธีดังกล่าว ท่านผู้ว่าการจังหวัดมุกดาหารได้รับมอบสิ่งของเยี่ยมจากผู้ให้การสนับสนุนการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมได้ พร้อมทั้งได้มอบหมวกนิรภัยตามโครงการผ้าป่าหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร เพื่อให้ไปใช้ในกิจกรรมจับแจกและปรับจริงตามสถานีตำรวจภูธรต่างๆ รวมทั้งได้มอบหมวกนิรภัยให้แก่โรงเรียนมุกดาหาร วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินีมุกดาหาร เพื่อนำไปใช้ในโครงการโรงเรียนนักเรียน นักศึกษาร่วมใจสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กิตติชาญผู้ประเสริฐ ถ่ายภาพ พิรมเทพคำราม รายงานจาก มุกดาหาร เมืองสำราญชายโขง